สวัสดีครับในคลิปนี้ครับเป็น รีวิวนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระปุกแล้วกันครับ กระปุกไล่จิ้งจกนะครับ ถ้าเราเอากระปุกนี้ไปวางไว้ที่ตรงไหนนะจิ้งจกมันก็หายไปเลยอะ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาผลิตด้วยอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาจีน นะครับ ในรีวิวเนี่ยดีมากๆนะครับ พอมาใช้เองจริงๆก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่อันเดิมเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ เลยสั่งมาเพิ่มอีก3กระปุกนะครับ ใช้งานดีนะครับ กระปุกหนึ่งก็ตกอยู่กระปุกละ100นะครับ ใช้งานได้นานพอสมควรนะครับ ถ้าเราไปวางไว้ที่ไหนเนี่ย บริเวณนั้นน่ะจิ้งจกก็มันจะหายไป นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับไม่รู้หายไปได้ยังไงนะครับ กลิ่นก็ไม่ได้ฉุนหรือว่าอะไรครับวางไว้บนหลังคาวางไว้บน ที่เราไม่อยากให้มีจิ้งจกหรือแมลงนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ กระปุกเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเวลาใช้เนี่ยก็เปิดฝาตรงนี้มาแล้วก็เปิดฟอยล์ออกนะครับ กลิ่นก็ออกจากตัวรูระบายคล้ายๆ พวกน้ำหอมอะไรพวกนี้นะครับ พวกน้ำยา ปรับอากาศอะไรพวกนี้ครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ